เฮ้ย น่ากินมาก เป็นสินค้าสำหรับโชว์นะ โอ้โห มีเยอะมากเลยทุกคน น่าสนใจมากเลยอะ ว้าวว้าวว้าว เบล น่ากินมากเลย เราเอาไปกลับห้องไปให้หมดเลยไหม อันนี้เป็นแบบเส้นเหรอ บนโกจัง ยำยำ มีใครเคยกินรสไหนกันมั่งอะว้าวมากทุกคน เราจะกินมาม่ารสอะไรกันดีล่ะ ทีเนี้ยเยอะมากจนเลือกไม่ถูกทุกคน เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้กันไหมมันมีท็อปปิ้งให้ด้วยนะ โอ้โห นี่นะเขาก็จะมีแบบท็อปปิ้งให้แบบเติม เป็นถุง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 อย่างนี้เลย ว้าวมากทุกคนช้อปปิ้งมาม่ากันเถอะ มีอะไรน่ากินบ้าง อันนี้คือกิมจิเหรอเขามีถ้วยให้ด้วยนะ กินอะไรดีอะ น่ากินมากเลย จับเซ จับเช ผัดวุ้นเส้น อันนี้ก็อันใหญ่มากเลยอะแบบเดือดผุดๆอะอันเนี้ย ไม่มีตังค์แล้วค่ะ เป็น stir fry นะฮะ กิมจิราเมงนะฮะอ่ะผมเอานี้ละกัน เราไปเลือกท็อปปิ้งกันดีกว่า เราไม่ได้อยากกินมาม่า pure ๆใช่ป่ะ เราก็ต้องมีท็อปปิ้ง <laughs> กรุณาสวมถุงมือด้วยนะ นี่ อะไรก็ไม่รู้ เป็นสาหร่ายปึ๊บมีปูอัดด้วย เอาไปเลย เอาเบคอนด้วย เอาให้หมด เบคอนก็มา เอ้ย เอากุ้งไหม เราเอากิมจิไปอีกไปเอาข้าวโพดไป จริงเหรอ มันจะเข้ากันเหรอครับข้าวโพดอะนะ เราไปจ่ายเงินกันมีอันนี้ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ทานนี่ครับ
ถ้วยสองใบนะคะ
ครับผมทาดาได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเติมน้ำร้อนกัน มีลูกค้ามาแล้ว
ไปเลยนะ
นี่มันต้องเทที่หลังไหม อันนี้ต้องเทที่หลังไหมอะ
เออออกมานิดนึง
อันนี้คืออะไร
จ้าได้แล้วจ้ะถ้าขึ้นเวลามันจะขึ้น เดี๋ยวน้ำเดือดเราไปเก็บไฟก่อน้นะคะเอายกมาทั้งถาดเลยยกถาดอันนั้นมา
โอ ก็เดือดปุดปุดปุด และตอนนี้นะเราก็ได้มาแล้ว <laughs> อันนี้ของผม เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ของผมนะ ต้องมีน้ำด้วยนะ ไม่งั้นนะจะแบบ เบลบอกอร่อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปซื้อน้ำมาก่อนคนละขวด เดี๋ยวจะเสียสละไปซื้อน้ำให้ก่อนนะ ไม่กินเส้นก่อนมาถึงก็กินไอ้นี่เลย <laughs> กินเนื้อ อร่อยทุกคน เส้นค่อยกินนะ เราเน้นกินเนื้อ ฟินฟินเลยอะแล้วคือไม่เผ็ดนะ เพราะว่าเลือกอันไม่เผ็ดมา น้ำเปล่า เราจะมาชิมจับเชของเบลบ้างนะ กลิ่นหอมมาก ขโมยกุ้งเบล ซึ่งพี่เทก็จะแย่งสาหร่ายเบลอีกเหมือนกัน ใช่สาหร่ายครับผม แย่ง ใส่เข้าไปในนี้ เป็นไงบ้างฮะ อร่อยไหม อร่อยนะฮะ กินจนจะหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะ